สวัสดีครับผมก็มาเจอกับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ อีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดู ชุดนอนนาแล้วก็ชุดสูบน้ำ ครับเป็นแผงโพลีตัวนี้แล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับปั๊มแรงครึ่งเราใส่ท่อนิ้วครึ่งขึ้นมานะครับตั้งแต่ด้านล่างเลยนะครับบ่อนี้เจาะไปที่35 เมตรนะครับ อันนี้หย่อนไปที่7 ท่อนนะครับ7 ท่อน แผงโพลี340 วัตต์นะครับ4แผงแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งของรีเวนโต แต่ท่อที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นท่อของคุณลูกค้านะครับซื้อมาเป็นท่อ2นิ้วนะครับเราก็ต่อท่อ2นิ้วลงไป นะครับลงไปในสระตรงนี้นะครับก็เป็นทางลาดชันนะครับทำให้น้ำไม่เต็มท่อนะครับเดี๋ยว ถ้าเกิดเราทำให้ท่อมันเสมอกันนะครับระหว่างช่วงต้นกับช่วงปลายนะครับก็จะทำให้น้ำเต็มท่อ2นิ้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดู เราจะถอดตรงนี้ให้ดูนะครับจะถอดตรงท่อตรงนี้ให้ดูเดี๋ยวให้ดูตรงตอนนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรายกปลายท่อขึ้นนะครับก็จะทำให้น้ำเต็มท่อเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้ก็มันเป็นลาดชันครับก็เลยทำให้น้ำพุ่งไปแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะลองปล่อยที่ปลายท่อให้ดูครับ ครับผม ปิดก่อนไก่ต้องครับปิดก่อน เป็นแผงโพลีนะครับแผงโพลีขนาด340 วัตต์นะครับที่ทางร้านเรา จำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาติดตั้งทั้งชุดนอนนาแล้วก็ชุดสูบน้ำด้วยนะครับ เอาแบบนี้ได้ก็ได้ครับหมุนไปได้ก็ได้ครับ เป็นบ่อน้ำตื้นครับบ่อน้ำตื้นเพราะว่าเจาะไปแค่35 เมตรเองนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราปล่อยปลายท่อก็จะทำให้น้ำพุ่งไปแบบนี้นะครับ ก็เต็มท่ออยู่นะครับเต็มท่อดีนะ เดี๋ยวจะพาไปดูชุดนอนนาด้วยนะครับวันนี้เรามาติดทั้งชุดนอนนาที่เป็นตัวเพียวไซนะครับเพียวไซ ขนาด 1,600 วัตต์นะครับที่เป็นอินเวอร์เตอร์ 1,600 วัตต์ของทางทีมงานของเรานะครับ ปั๊มที่เป็นขนาดแรงครึ่งนะครับ เราก็ควรจะใช้แผงสักประมาณสัก4แผงขึ้นไปนะครับอย่าใช้ต่ำกว่า4แผงครับแรงครึ่ง2แรงนะครับ บางท่านก็ไปใช้3แผงครับก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ทำให้ปั๊มทำงานได้น้อยลงนะครับ แต่ตามจริงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ใช้สัก6แผงนะครับ ใช้6แผงก็จะดีกว่า ไปดูชุดตู้ control นี่นะครับก็จะมีเบรกเกอร์มีกันฟ้านะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับ โครงสร้างนะครับก็จะเป็นตัวที่ยกสูง ครับ ยกสูงขึ้นมาท่วมหัวเลยนะครับ น้ำก็พุ่งดี เดี๋ยวจะลองใส่ท่อไปทางนู้นเลยนะครับ ลงสระให้ดูนะครับ เป็นท่อขนาด2นิ้ว ครับเดี๋ยวพาไปดูชุดนอนนาก่อนครับ ตอนนี้เราใส่ท่อ2นิ้วมาลงที่สระเหมือนเดิมครับ ชุดนอนนาก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นครับ แผงนะครับ แผงก็จะเป็นแผงขนาด170วัตต์นะครับ ที่เราใส่ขึ้นไปบนหลังคา เอาไว้บนหลังคาเลยนะ ขนาด170วัตต์ แล้วก็แบต100แอมป์เป็นแบต Deep Cycle ของยี่ห้อ เดี๋ยวพาไปดูก่อนครับ ครับนี่เป็น ชุด control ครับ เป็นชุดนอนนาของทางทีมงานของเรานะครับ เป็นตัว 1,600 วัตต์นะครับ แล้วก็ แบตนะครับ แบตเป็นของยี่ห้อจอห์นเรย์นะครับ ตัวนี้เป็นจอห์นเรย์ ขนาด 100 แอมป์เป็นแบต Deep Cycle นะครับ เป็น Deep Gel ด้วยนะครับ เป็น Deep Gel เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนะครับ การติดตั้งก็ชุดประกอบเราก็มีนะเป็นชุดนี้ชุดประกอบแบบนี้นะครับให้ลูกค้าไปติดตั้งเองเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ มีชุดกันฟ้า มีชุดเบรกเกอร์ตัดแบตเตอรี่ มีชุด เบรกเกอร์ save ไฟ AC นะแล้วก็ตัดแผงก็มีนะครับ วันนี้ก็จะเปิดไฟนะเปิดไฟ นี่ครับ เวลาที่เราลูกค้าก็ จะใช้ทีวีนะครับ ก็มาเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้ทีวีใช้พัดลมได้นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับมีชุดประกอบให้ลูกค้าไปติดตั้งเองง่ายๆนะครับ ก็มีนะครับหรือว่าจะให้ทางร้านเรามาติดตั้งให้ก็ได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามราคาก่อน ตัวนี้เป็น control ชาร์จระบบ MPPT นะครับเป็น MPPT มีตัว boost กระแสให้นะครับไฟแรงดันที่เกินก็ตัดลงมาเป็นมา boost กระแสให้ชาร์จได้เต็มไวนะครับชาร์จแบตได้เต็มไวขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูชุด สูบน้ำต่อนะครับ <laughs> ครับก็ ตามทีมงานของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไปดูน้ำต่อนะครับตอนนี้ใช้เป็นท่อ2นิ้วแล้วนะครับท่อ2นิ้วเต็มท่อแล้วนะครับเพราะว่าเราทำให้ท่อ เสมอกันขนานกันนะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ทำให้ ขนานกันนะครับก็จะทำให้น้ำพุ่งไปไกล นี่ก็เป็นท่อ2นิ้วเราขึ้นมานิ้วครึ่งนะครับแล้วก็เอาต่อ2นิ้วมาตรงนี้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเป็นท่อของลูกค้าที่มีอยู่นะครับก็ เลยใช้ท่อตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าแผงนะครับว่าไปดูสเปคแผงก่อน340 วัตต์นะครับของยี่ห้อ BQ Solar ด้านหน้า โอเคนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับเบอร์โทรก็ 0870263118 และ 0859266349 นะครับเรารับเจาะบาดาลรับติดตั้งโซล่าเซลล์ไปได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจยังไงก็โทรสอบถามทีมงานของเราก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ